ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีค่ะ ท่านเปิดงาน Green Day เวทีรณรงค์สร้างการรับรู้และการเรียนรู้การเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม นายวิสุทธ์ประกอบความดีรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ท่านเป็นประธานเปิดเวทีรณรงค์สร้างการรับรู้และการเรียนรู้การเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม Green Day พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำชุมชน และพี่น้องเกษตรกรเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างความเข้าใจให้เกษตรกร ได้ตระหนักถึงผลกระทบจากปัญหาสิ่งแวดล้อม เช่น ภาวะโลกร้อนและฝุ่น PM 2.5 ซึ่งส่วนหนึ่งมาจากการเผาในที่โล่งและพื้นที่การเกษตร โดยทั้งนี้ภาคเกษตรกรรมเป็นหนึ่งในแหล่งปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่สำคัญของประเทศ คิดเป็น15%ของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั้งหมด จึงจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงแนวทางการทำเกษตรให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น นอกจากนี้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ยังได้กล่าวขอบคุณนายวิชาญเขียวพันธ์ประธานกลุ่มเกษตรกรธนาคารปุ๋ยอินทรีย์ไบโอชา รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ได้ร่วมกันผลักดันให้เกิดกิจกรรม รวมถึงนิทรรศการที่เชื่อมโยงการเกษตรเชิงอนุรักษ์ และการแนะนำเทคโนโลยีการเกษตรที่ช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เกษตรกรนั้นสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่ของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ